สวัสดีค่ะคินฐิตินะคะ ก็วันนี้ช่วงเช้านะคะ เราได้เช่าขุนแผนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมไปแล้วนะคะ ก็ตกบ่ายนะคะ มีงานอีก 2 งานนะคะ งานแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดตลับทองนะคะที่เขามาแบ่งตลับทองเหรียญไข่นะคะ เป็นงานร้านจิ๊บเซ้งเฮงนะคะทั้งหมด 4 ใบ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ พี่เขาก็ยังแบ่งพระเครื่องด้วยนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงปากน้ำประแสนะคะ แล้วก็ไต่ฮงกงนะคะแล้วเหรียญเจ้าแม่จันนะคะ เป็นเลี่ยมทองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พี่เขาก็มาแบ่งนะคะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะคะ ทั้งหมด 6 เหรียญด้วยนะคะที่อีกท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ หลังยันนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นยันแบบนี้นะคะ เราก็เช่ามาเช่นกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นงานหน้าร้านของเรานะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันให้คินฐิตินะคะ ทั้งหมดเนี่ยจ่ายไป 300,000 กว่าบาทเลยนะคะ ทั้งพระทั้งทองนะคะ ครบจบในที่เดียวที่ร้านตลับทองฐิตินะคะ ก็ท่านไหนนะคะ มีตลับทองกรอบทองพระทองคำพระเครื่องพระบูชานะคะ อยากแบ่งปันนะคะ ก็นึกถึงคินฐิตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ